รักชาติยิ่งชีพ เสนอตอน Cervical Hard Collar
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอรายงานรายวิชา Lifting Moving ในหัวข้อการใส่ Hard Collar ในท่านั่งและท่านอน เดี๋ยวเราไปดูการนำเสนอและการสาธิตการใส่ Hard Collar ในท่านั่งและท่านอนกันเลยนะคะ
ขั้นตอนการใส่ Hard Collar ในท่านั่ง ทำการจัดท่า Neutral Position จากนั้นวาดเส้นสมมุติระหว่างติ่งหน้ารูหูถึงกระดูกไหปลาร้า และทำการวัดจากปลายคางถึงกระดูกไหปลาร้า เพื่อให้เหมาะสมต่อขนาดคอของผู้บาดเจ็บ และทำมาวัดกับ Cervical Hard Collar ล็อกปุ่มของ collar จึงนำไปใส่ อย่าลืมพับตีนตุ๊กแกก่อนใส่ เพื่อลดการเสียดสีระหว่างใส่ให้กับผู้บาดเจ็บ เมื่อใส่เสร็จแล้ว ให้ประเมินหลังใส่ทุกครั้ง โดยสังเกตปุ่ม ขั้นตอนการใส่ Hard Collar ในท่านอน ขอคนทำท่า Manual Inline และทำการจัดท่า Neutral Position โดยวัดจากติ่งหน้ารูหูถึงกระดูกไหปลาร้า จากนั้นทำการวัดจากปลายคางถึงกระดูกไหปลาร้า เพื่อนำไปวัดกับ Cervical Hard Collar เมื่อทำการวัดเสร็จ ให้ทำการล็อกปุ่ม Cervical Hard Collar ให้เรียบร้อย เมื่อล็อกเสร็จ จึงนำไปสวมใส่ให้กับผู้บาดเจ็บ ในการใส่ที่ผิด ผู้บาดเจ็บจะสามารถอ้าปากและขยับคอได้ แต่ในท่าที่ถูกต้อง ผู้บาดเจ็บจะไม่สามารถอ้าปากหรือขยับคอได้แม้แต่เล็กน้อย